สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ประเทศไทยเมืองไทย เมืองอมรบ้านเรานะคะพี่น้องค่ะหรือว่ากรุงเทพมหานครเมืองอมรของประเทศไทยของเราเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยได้หลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่า
ถามว่าสิไปเดินโซนกินนั่นบ่ก่อน หาวิไล
คลิปที่ทำคลิปที่เที่ยววิไลบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะเนาะวิไลมาถึงประเทศไทยวิไลก็บ่ได้กลับไปที่
บ่นั่นแหมมันมีโซนแนวกินเบิ่งแนวกินมาจ้องมาแจกอยู่หั่นแหม
ขอนแก่นเลยดอกค่ะเพราะว่า
พูดแหม
วิไลรอเพื่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนเดินทางมาทีหลังเพราะว่าวิไลกับเพื่อนนัดกันว่าเราจะตะลอนที่กรุงเทพเพราะว่าเพื่อนไปอยู่ประเทศนอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนไปอยู่ประเทศเยอรมัน 20-30 ปีเนาะค่ะเนาะยามมาเมืองไทยเพิ่นก็บ่เคยได้แวะในตัวเมืองกรุงเทพจักเที่ยเนาะค่ะเพิ่นก็มีแต่ว่าลงสนามบินปุ๊บเพิ่นก็บินไปบ้านเพิ่นอยู่เนาะค่ะต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าครั้งนี้เรานัดกันว่าเราจะเที่ยวในกรุงเทพด้วยกันก่อน แล้วเราค่อยแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันเนาะค่ะพอเพื่อนมาพี่น้องคะเราก็มาตะลอนในกรุงเทพเนาะค่ะเนาะอันก็มาที่นี่ค่ะใน เขาเอิ้นอีหยังก็พี่น้องคะเซ็นทรัลเวิลด์เนาะค่ะเนาะก็เที่ยวอยู่แถวนั้นเนาะค่ะเพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์ประตูน้ำแพลตินัมหรือว่า
ซ้ำสั่นล่ะ
ตรงนั้นมันสิแบบว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะเป็นแหล่งช้อปปิ้งเป็นสถานที่แบบว่าชาวต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวมาก็สิเที่ยวอยู่ตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันโยงใยไปหลายสถานที่เนาะค่ะเนาะมันมีสกายวอล์กมันมีทางเดินกันเป็นถึงกันหมดเนาะค่ะเนาะบ่ว่าตลาดประตูน้ำเพื่อซื้อเสื้อผ้าหรือบ่ว่าเดินเขาแพลตินัมหรือบ่ว่าเดินเขาห้างผ้าตารุ่นเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันจะจรดถึงกันหมดเนาะค่ะวิไลกับเพื่อนๆกับอันนี้ค่ะเดินช้อปปิ้งกันอยู่ย่านนี่ล่ะค่ะอยู่กันตั้งแต่เช้าพ้นจนฮอดบ่ายฮอดเกือบค่ำพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กะเนาะกะสรรหาซื้อเสื้อผ้าแน่ๆรองทงรองเท้าเพิ่นก็เป็นอะไรที่เป็นแบบว่าของผู้หญิงล่ะเนาะค่ะพอค่ำมาก็พากันไปล่องเรือค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหมู่วิไลอยากเห็นเนาะค่ะอยากไปล่องเรืออยากไป ดินเนอร์ชมบรรยากาศแสงสีเนาะค่ะของกรุงเทพมหานครเมืองอมรบ้านเราค่ะถามว่าวิไลเคยบ่วิไลเคยค่ะวิไลเคยล่องไปหลายเทื่อเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเพื่อนน่ะบ่เคยล่องเนาะค่ะก็เลยว่าเอาไปก็ไปที่แรกเพื่อนบอกว่าจะขึ้นที่ตึกใบหยกเพื่อ
ขอเจาะหน้าอก
นั่งกินข้าวขึ้นไปทางเทิงบนตึกใบหยกเพื่อนั่งกินข้าวแล้วก็ชมวิวบรรยากาศของกรุงเทพแต่บัดนี้ตกลงกันไปตกลงกันมาลงมติกันว่าโอเคเราไปล่องเรือดีกว่าเพราะว่าการล่องเรือมันไม่ได้อยู่กับที่มันได้เห็นมาก ถึงจะไม่ได้เห็นแบบว่าสูงเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้อยู่ตรงสูงๆคือตึกใบหยก แต่ว่ามันก็ได้ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาความสวยงามวัดอรุณหรือว่าจุดนั้นจุดนี้สวยงามเนาะค่ะเป็นสีสันของกรุงเทพมหานคร เมืองอมรบ้านเฮาเนาะพี่น้องก่อนจะลงเรือก็พากันชักผงชักภาพชักไปละค่ะพี่น้องค่ะพอเรือล่องมาจอดข้าง หน้าเนาะค่ะเตรียมจะเดินขึ้นเรือโอ้พี่น้องค่ะที่แรกวิไลก็ว่าโอ้ยอันนั้นคนมันหลายค่ะพี่น้องคะมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากก็มีแต่นัก ท่องเที่ยวเป็นคนเอเชียเนาะค่ะหรือว่าเป็นคนจีนเนาะค่ะจะสิหลายซะมากกว่าเนาะค่ะถ้าจะเป็นคนยุโรปหรือว่าเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นฝรั่งเนาะค่ะบ่ค่อยได้หลายเท่าใดส่วนมากแบบว่ากลุ่มทัวร์หรือกลุ่มทัวร์คนจีนเขาเจ้าสิจองแบบหลายเนาะค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมาไปนำกันวิไลจะพาล่องเรือยูนิคอร์นเนาะค่ะชมสองฝั่งข้างแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะยามค่ำคืนที่กรุงเทพมหานครเมืองอมรบ้านเราค่ะ ไปไปค่ะมาขึ้นเรือนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
พอขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะ เราก็มีเบอร์โต๊ะของเราค่ะพี่น้องค่ะ เบอร์โต๊ะของวิไลกับเพื่อนๆคือเลข B9 เนาะค่ะเนาะข้างบนเรือก็มีอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่เรา book ได้ชั้นข้างล่าง เพราะว่าข้างบนมันเต็มก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆกับพากันตั้งใจอยากอยู่ข้างบน แต่ว่ามันเต็มแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่ะอยู่ชั้นล่างก็บ่เป็นหยังวิวข้างล่างก็งามคือกันค่ะ เพราะว่าเราสามารถอยู่ข้างล่างได้ตอนเวลาเรานั่งทานอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าหลังจากที่เราทานเราดื่มเนาะค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เฮากินแล้วเฮาดื่มแล้วเรียบร้อยเฮาสามารถขึ้นไปข้างบนไปชมวิวข้างบนไปถ่ายรูปไปยืนชมบรรยากาศสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาได้เนาะค่ะพี่น้องคะเขาก็จะมีบุฟเฟ่ต์นี่แหละค่ะพี่น้อง สวยงามนะคะ เขาจัดแต่งได้สวยงามอาหารก็หลากหลายพี่น้องคะแล้วคิดว่าคุ้มอยู่ดอกค่ะคุ้มกับการจ่ายเนาะค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าจะเป็นตกแล้วก็ประมาณหัวละ 900 บาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันจะมีเครื่องดื่มให้กับเราในชุดของบุฟเฟ่ต์เนาะค่ะ เราก็กินแบบไม่อั้นล่ะค่ะ ตักไปโลดพี่น้องค่ะ มีปัญญาตักตักไปเนาะค่ะเนาะวิไลก็บ่ค่อยเท่าใดดอกค่ะที่นี่นอกเหนือจากบุฟเฟ่ต์หรือว่าเครื่องดื่มที่เขามีจัดไว้ให้เนาะค่ะ วิไลกับเพื่อนกับพากันสั่งไวน์ขาว2ขวดเนาะค่ะเนาะก็ตกไป 2,600 2,700ละค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นที่แรกก็ว่าสิเอาขวดเดียวค่ะพี่น้องคะแต่ว่า <laughs> วิไลเป็นคนที่แบบว่ากินแล้วติดลมค่ะ ก็เลยชวนเพื่อนมาว่าเอาอีกขวดเนาะอีกเพื่อนคนหนึงก็บ่ได้ค่อยดื่มเท่าใดค่ะก็มีแต่วิไลกับวิไลล่ะค่ะ ดื่มนำกันพี่น้องค่ะเรือก็เริ่ม
สตาร์ทออก
สตาร์ทออกเนาะค่ะนอกจากจุดตรงกลางเนาะค่ะพี่น้องคะอันเฮาก็จะล่อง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 ไปเรื่อยพุ่นละค่ะจนฮอดอันสะพานเริ่มสตาร์ทก็ล่องล่องล่องไปเรื่อยๆละค่ะพี่น้องบาดนี้ก็เฮาก็หาตักอาหารกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็นั่งดื่มนั่งทานชมวิวไปร รอบๆสองข้างฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ งามค่ะพี่น้องค่ะแล้วเพิ่นก็มีดนตรีเพิ่นก็มีนักร้องเนาะค่ะขับกล่อมไพเราะให้แบบว่าเสนาะหูกันไปค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็เคยบอกไว้แล้วเนาะค่ะเพราะว่าวิไลเคยบอกไว้แล้วว่าครั้งที่แล้วเนาะค่ะช่วงที่แล้วก่อนที่วิไลจะเที่ยวกับพ่อใหญ่หรือว่าก่อนที่วิไลจะบินไปประเทศเยอรมันวิไลก็บอกแล้วว่าอยู่เมืองไทยวิไลบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าครั้งที่แล้ว3เดือนเต็มๆวิไลมีคลิปอยู่ 2-3 คลิปเพราะว่าวิไลบ่อยากมาแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมาตั้งกล้องทุกสิ่งทุกอย่างที่ประจำวันในชีวิตเจ้าของมันหลากหลายโพดเนาะค่ะพี่น้องในที่สุดก็มีดราม่ามีคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะว่าไม่มีคอนเทนต์แล้วเหรอว่าซั่นว่าพี่น้องค่ะว่าวิไลมาเมืองไทยบ่มีคอนเทนต์ว่าซั่นว่าไปแซะผู้นั้นไปแซะผู้นี้คนอย่างวิไลนี่แหละค่ะจะไปแบบว่าไปแซะเขาก่อนถ้าเขาบ่มาแซะก่อนอันที่เขานั่งเว้าเว้าเว้าแหกปากปั่นฮอนเฮาหอนอยู่บ่หยุดบ่เซาเขามาส่องเขามาหาคอมเมนต์ในช่องวิไลสำหรับ PPFC เพื่อนๆ FC เพิ่นมาคอมเมนต์ในช่องวิไลเนาะค่ะเนาะนางเปรตสัมภเวสีก็เขามาส่องเขามาเคลียร์เขามาหาว่าผู้ใดคอมเมนต์กับวิไลจังใดว่าวิไลคุยกับคอมเมนต์กับพี่ๆเพื่อนๆ FC จังใดมันก็เอาไปนั่งเฮาหอนมันก็เอาไปนั่งหอนบ่หยุดบ่เซาเดี๋ยวเรื่องนั้นนี่เดี๋ยวเรื่องนี้ทั้งๆที่เรื่องแต่ละเรื่องที่มันเว้าบ่ได้เป็นความจริงไม่ได้มีอะไรที่เป็นความจริงเลยจังเรื่องการหย่าของพ่อใหญ่เนาะค่ะนั่นมันเป็นสิทธิส่วนตัวของเพิ่นนั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นที่เพิ่นกับเมียเพิ่นตกลงกันถ้าถามว่าวิไลกับพ่อใหญ่มี plan บ่ตอนที่ก่อนจะไปงานแต่งของหลานเพิ่นที่ประเทศอิตาลีเรามี plan เนาะค่ะเนาะแต่ว่าพอเมียเพิ่นตรวจแล้วเห็นแล้วเจอแล้วแบบนั้นนั่นเป็นคำขอนั่นเป็นคำตกลงของผัวเมียเพิ่นนั่นเป็นคำของผัวเมียเพิ่นสองคนแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดแล้วแต่เพิ่นสิตกลงกันเฮาบ่สามารถไปสั่งเพิ่นได้ว่าเธอต้องเฮ็ดจังซั่นเธอต้องเฮ็ดจังซี่เพราะว่าทุกมื้อนี้ถามว่าพ่อใหญ่ดูแลวิไลดีบ่ถามว่าพ่อใหญ่โอเคกับวิไลบ่ถึงจะไม่มีทะเบียนสมรสถึงจะไม่แต่งวิไลก็มีความสุขในที่แบบว่าพ่อใหญ่ support ดีตลอดพ่อใหญ่ดูแลดีตลอดในบางเรื่องมันเป็นเรื่องของเพิ่นผัวเมียเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นใช้ชีวิตนำกันมา
เรื่อง
30-40 กว่าปีก่อนที่เพิ่นสิมีวิไลนั่นมันเป็นเหตุผลของเพิ่นที่สิตกลงกันนั่นมันเป็นเหตุผลของเพิ่นที่ว่าเพิ่นสามารถสิห่วงผัวเพิ่นเพิ่นสามารถสิเฮ็ดให้ผัวเพิ่นเพิ่นสามารถสิแบบว่าอยากให้ผัวเพิ่นได้ใช้ตรงนั้นโดยที่ ทุกบาททุกสตางค์ของเพิ่นที่หามานำกันบ่ให้มันสูญเข้าไปในรัฐบาลหมดอันอีที่มันมานั่งเห่าหอนมันบ่รู้จริงมันมานั่งเห่าหอนมันมาเว้าในเรื่องที่แบบว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่นเนาะค่ะนั่งตอแหลไปมื้อๆบ่มีคอนเทนต์บ่มีอีหยังก็เข้ามาส่องในช่องวิไลแล้วก็บอกแล้วก็มาเบิ่งคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆที่เมนคุยกับวิไลก็เอาไปนั่งเว้าเอาไปนั่งหอนบ่หยุดบ่เซาไม่รู้ไม่จักจบไม่รู้จักสิ้นเนาะค่ะแล้วแต่ละโพสต์ที่วิไลโพสต์ในชุมชนนะคะพี่น้องคะ วิไลว่าเปรตสัมภเวสี ถ้าผู้ใดอยากเป็นเปรตสัมภเวสีก็รับเอาไปแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเขาชื่อเปรตสัมภเวสีหรือเปล่า เขาเป็นผีหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นผีก็ให้เขารับไปเนาะค่ะพี่น้องคะเขาเป็นเปรตสัมภเวสีหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นแบบนั้นก็ให้เขารับไปแม่นบ่พี่น้องคะคำที่วิไลเขียนคำคมแต่ละคำคำที่วิไลเขียนคำเตือนสติแต่ละคำคำที่วิไลเขียนอีหยังลงในโพสต์มันไม่ใช่การแชะ มันอาจจะแค่คล้ายๆค่ะพี่น้องคะโอเค อาจจะคล้ายๆแต่มันเหมือนการเตือนสติ มันเหมือนกับการบอกเนาะค่ะพี่น้องคะให้เขาได้คิดให้เขาได้สำนึกให้เขาได้หยุดในการกระทำที่เขาทำแต่ถามว่าวิไลแคร์บ่วิไลบ่แคร์ดอกค่ะ อยากเห่าหอนแบบไหนก็เห่าหอนไปเหอะแล้วแต่เปรตจะเห่าหอนเนาะค่ะ อยากหอนอยู่บ่หยุดบ่เศร้า อยากหาเรื่องอยู่บ่หยุดบ่เศร้า อยากระรานอยู่บ่หยุดบ่เศร้าก็เรื่องของเปรตเนาะค่ะเนาะใครเป็นเปรตหรือว่าใครเป็นเปรตสัมภเวสีก็รับไปเนาะค่ะ แต่ผู้ใดบ่แม่นก็อย่าไปยุ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่วิไลเฮ็ดวิไลบ่ได้มานั่งเว้าเรื่องเขา วิไลบ่ได้มานั่งเว้าเรื่องไผวิไลเว้าแต่เรื่องของตัวเอง วิไลเว้าวิถีชีวิตของตัวเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งวิไลโพสต์เข้าไปในชุมชนคือเกิบเนาะค่ะคือแบบว่าบางเทื่อเพื่อนผู้นั้นเพื่อนผู้นี้เพิ่นโทรมาเว้าให้ฟังเพื่อนผู้นั้นเพื่อนผู้นี้เพิ่นคุยมาเว้าให้ฟังเพิ่นคุยใน Messenger หรือว่าเพิ่นโทรมาคุยบางเทื่อเฮาก็เข้าไปเบิ่งตามที่เพิ่นบอกมา แต่เฮาเห็นแล้วบางเทื่อเฮาก็เอือมระอาในความหยาบสันดานหยาบสันดานต่ำแบบนั้น อยู่บ่หยุดบ่เซานะคะไปก็อย่าไปใส่ใจนะคะพี่น้องเนาะเว้าไปแล้วก็แค่นั้นว่าพูดไปสองไพร่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนี่เขาเจ้าวางสีแล้วเนาะพี่น้องค่ะอันที่วิไลเปรียบว่าเว้ากับหมาเล่นกับหมาหมาเลียปากนั่นล่ะค่ะ
แต่เว้า
วิไลก็ถึงบอกว่า วิไลอยู่ของวิไลดีๆหล่อนก็บ่ยอมหยุดเนาะค่ะหล่อนบ่ยอมหยุดหล่อนแซะเอาไปทุกเรื่องหล่อนสรรหาเอาไปทุกเรื่อง วิไลก็ปล่อยไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนี้ที่วิไลโพสต์ไปเนาะมื้อวานวิไลโพสต์รองเท้าไป วิไลบ่มีข้อใดสิเปรียบไปกับเปรตตนนั้นแล้ว ผู้มาเม่นก็ซักแต่ว่าเม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้มาเม่นก็ซักแต่ว่าเม่นเม่นแล้วบ่เบิ่งเนาะค่ะมาเมืองไทยไม่มีคอนเทนต์ละสิ เที่ยวไปแชะเขาอยู่เรื่อยว่าซั่นว่า โอ้ยก่อนเจ้าสิมาว่าให้ข่อยก่อนเจ้าสิมาเม่นให้ข่อย เจ้ากลับไปเบิ่งเพื่อนของเจ้านี่เด้อเจ้ากลับไปเบิ่งเปรตสัมภเวสีของเจ้าแน่ว่าเขาเห่าหอนอีหยังว่าซุกมื้อซุกมื้อนอกจากเขาเฮ็ดคลิปแล้วนอกจากเขานั่งไลฟ์สดแล้วเขาเห่าหอนอีหยังเด้อค่ะ แล้วเขามาเบิ่งในช่องข่อยนะคะว่าในช่องข่อยน่ะข่อยไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะข่อยไปทำอีหยังให้เขาข่อยก็เฮ็ดแต่คลิปของข่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คือว่าล่ะค่ะวิไลบอกแล้ววิไลบ่ได้สนบ่ได้แคร์ค่ะ ถึงจะมาว่ามาเมืองไทยไม่มีคอนเทนต์โอ้ยจะให้ข่อยมานั่งหน้ากล้องเว้า นั่นเว้านี่หาเรื่องผู้นั้นหาเรื่องผู้นี้นั่นบ่แม่นข่อยเด้อค่ะ นี่ไม่ใช่วิไลนะคะ ช่องวิไลจะต้องมีแต่ความสุข ช่องวิไลจะต้องมีเรื่องตลกขบขัน ช่องวิไลก็จะพาเที่ยวนะคะ ช่องของวิไลไม่ได้มานั่งเห่าหอน หาเรื่องคนอื่นเนาะค่ะพี่น้องคะช่องของวิไลบ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาไปหาเสาะไปหาแซะหรือว่าไปเสาะหาเหม็นต่างๆแล้วมานั่งเห่าหอน
ลิน
หาเรื่องผู้นั้นหาเรื่องผู้นี้แซะผู้นั้นแซะผู้นี้เอาตอแหลเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นบ่แม่นจังซั่นเด้อค่ะ
เอาเลยลูก
ช่องวิไลมีแต่ความสนุกตลกขบขันเด้อค่ะเด้อ
วันนี้มากับลูกสาวนะคะแต่เผอิญไฟมันมืดคุณแม่กับคุณลูก
ต้องหันทางนี้ต้องหันทางนี้
อ๋อเหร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 อ เจ้า คุณแม่กับคุณลูกเริ่มจะอะไรนะ hangover
เยอะอันนี้นะ เมา
เริ่มเมา แต่คุณลูกไม่เมานะคะ
Getrunken
คุณลูกเป็นเด็กดีค่ะ
ไม่เมาค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เราก็พาอะไรลูก
พา
พาล่องเรือค่ะ
พาล่องเรือค่ะ
ชื่ออะไรลูกเรือ
เรือชื่อยูนิคอร์นอะไรนะยูนิคอร์นครูซ
โอเค หากว่าแม่แม่ทางยุโรปอยากจะมาเที่ยวเหรอลูก แม่แม่ทาง
ต้องลอง search ใน Google ค่ะ แล้วก็จะมีขึ้นเลยมี
ค่ะ
cruise แล้วเราก็เลือก
ค่าหัวเท่าไหร่ลูกค่าหัวเท่าไหร่
มีหลายราคา600 800พันกว่ากว่าก็มีอาหาร
ค่ะ โอเค แล้วเราเอาวันนี้เท่าไหร่ลูก
วันนี้890ค่ะ
โอเค แล้วเราหมดไปกี่ขวดในเหนือจาก890ลูก
พูดได้ไหม <laughs> พูดได้เหรอ
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.